ผู้คนกระแสนิยมและบรรทัดฐานล้วนมีเกิดขึ้นและสิ้นสุดไป ด้วยเหตุนี้ประวัติศาสตร์จึงเต็มไปด้วยสิ่งแรกและสิ่งสุดท้ายเสมอ สิ่งที่เป็นนวัตกรรมในวันหนึ่งอาจจะล้าสมัยภายในไม่กี่ปี หลายสิบปี หรือว่านานกว่านั้น ในขณะที่วิธีการนำมาซึ่งความรู้ของผู้คนยังคงมีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา เมื่อต้องระบุให้แน่ชัดว่าของบางอย่างไม่ได้ใช้งานเมื่อไหร่ หรือการระบุเหตุการณ์สุดท้ายให้แคบลงอาจเป็นประโยชน์ในการทำความเข้าใจว่าเหตุใดปรากฏการณ์ทางประวัติศาสตร์จึงสิ้นสุดลง ในวันนี้ Abdulthaitube จึงได้คัดสรรเรื่องราวที่เกี่ยวข้องดังกล่าวมาให้ได้ชมกันใน 8 เหตุการณ์ที่เป็นครั้งสุดท้ายในประวัติศาสตร์จะมีอะไรบ้างไปชมกันครับ 1. กิโยตินครั้งสุดท้าย การใช้กิโยตินมักเกี่ยวข้องกับการปฏิวัติฝรั่งเศส กิโยตินมีต้นกำเนิดในยุคกลาง เป็นวิธีการประหารชีวิตที่อ้างว่ามีมนุษยธรรมมากกว่าเทคนิคอื่นๆ โดยครั้งสุดท้ายที่ใบมีดกิโยตินตกลงไปที่คอของผู้ต้องหา นั่นคือการประหารฮามิดาจันดูบี ผู้อพยพชาวตุนิเซียที่อาศัยอยู่ในมาเซประเทศฝรั่งเศส เขาถูกตัดสินประหารชีวิตหลังจากได้สังหารแฟนสาวของตัวเอง เขาถูกประหารชีวิตเมื่อวันที่ 10 กันยายน ปี 1977 และนั่นก็คือการใช้กิโยตินครั้งสุดท้าย 2. โทรเลขที่ส่งครั้งสุดท้าย วันที่ 27 มกราคม ปี 2006 Western Union ในสหรัฐอเมริกาได้ส่งโทรเลขชุดสุดท้าย ซึ่งเป็นชุดข้อความที่ส่งผ่านเครือข่ายสายต่างๆที่เริ่มต้นมาตั้งแต่ปี 1851 ซึ่งก็เป็นการยากที่จะระบุว่าข้อความสุดท้ายนั้นออกมาเมื่อไหร่ แต่เหตุการณ์นี้ไม่ใช่จุดสิ้นสุดของโทรเลขจากทั่วโลก จนกระทั่งในวันที่ 14 กรกฎาคม ปี 2013 ทางการอินเดียได้ตัดสินใจยุติบริการโทรเลข หลังจากเปิดให้บริการมานานกว่า 160 ปี เนื่องจากความนิยมในการใช้บริการลดลงอย่างมาก จนทำให้ไม่คุ้มทุนสำหรับบริหารจัดการ และในปัจจุบันมีการสื่อสารรูปแบบอื่นที่ทั้งรวดเร็วและประหยัดกว่ามาแทนที่ ไม่ว่าจะเป็นการติดต่อผ่านโทรศัพท์มือถือ การส่ง SMS และอีเมล 3. การคุมขังนักโทษครั้งสุดท้ายที่หอคอยแห่งลอนดอน ในประวัติศาสตร์ตั้งแต่ศตวรรษที่ 11 หอคอยแห่งลอนดอนไม่ได้ถูกใช้เป็นที่คุมขังตั้งแต่แรก แต่ต่อมาก็ได้กลายเป็นสถานที่ที่ใช้สำหรับการลงโทษที่มีชื่อเสียงที่สุดแห่งหนึ่งในโลก นักโทษที่เคยถูกคุมขังที่หอคอยแห่งลอนดอนนี้ ได้แก่เจ้าหญิงอลิซาเบธทูดอร์ในปี 1554 ภรรยาสองคนของพระเจ้าเฮนรี่ที่ 8 แอนโบลีน และแคทเธอรีนฮาวเวิร์ด รวมไปถึงกายฟ็อกผู้วางแผนในเหตุการณ์แผนดินปืนในปี 1605 หอคอยนี้ยังคงถูกใช้เป็นที่คุมขังตลอดประวัติศาสตร์ โดยมีพี่น้องคู่หนึ่งเป็นนักโทษคู่สุดท้าย ก็คือฝาแฝดตระกูลเคร รอนนี่และเรจจี้ พวกเขาเป็นสมาชิกของกลุ่มอาชญากรในย่านอีสต์เอนด์ของลอนดอน ตามรายงานพวกเขาถูกส่งตัวไปยังหอคอยแห่งนี้ในปี 1952 หลังจากการถูกคุมขังนักโทษครั้งสุดท้ายนี้ ต่อมาหอคอยแห่งลอนดอนก็ได้กลายเป็นที่เก็บเอกสารและสิ่งประดิษฐ์ของราชวงศ์ตลอดจนเป็นสถานที่ท่องเที่ยวหลังจากนั้น 4. การดวลดาบครั้งสุดท้าย ในปี 1967 เกิดเหตุตึงเครียดระหว่างการอภิปรายที่รัฐสภาในปารีส ประเทศฝรั่งเศส นักการเมืองกัสตง เดฟเฟเรได้ใช้วิธีเรียกฝ่ายตรงข้ามด้วยถ้อยคำที่หยาบคาย เพื่อตอบโต้กับเรเน่ ริแบรี่ เรเน่ได้เรียกร้องให้มีการขอโทษ แต่กัสตงก็ได้ทำการปฏิเสธ เรเน่จึงทำการท้าดวลดาบกัน ทั้งคู่ได้นัดพบกันในวันที่ 21 เมษายน แต่ละคนมีดาบเอเป้ที่ออกแบบมาสำหรับกีฬาฟันดาบโดยเฉพาะ การดวลนั้นเกิดขึ้นที่นอกกรุงปารีสที่โนลิสเทอร์เซน ซึ่งทำการดูแลโดยชองเดอลิปคอสกี้ เลขาธิการแห่งรัฐเพื่อการต่างประเทศ ทั้งคู่ทำการต่อสู้กัน โดยที่เรแบรี่ได้ยอมประกาศขอยอมแพ้หลังจากถูกโจมตี2ครั้งภายใน 4 นาที 5. ภาพยนตร์ฮอลลีวูดเรื่องสุดท้ายที่ฉายบน VHS VHS หรือ Video Home System เป็นการบันทึกภาพและเสียงลงบนม้วนเทป และภาพยนตร์เรื่อง A History of Violence ที่กำกับโดยเดวิด คอนเนนเบิร์ก และนำแสดงโดยวิโก้ มอร์เทนเซน ได้ออกฉายในโรงภาพยนตร์ปี 2005 และออกมาทั้งในรูปแบบของ DVD และ VHS ในปี 2006 การเผยแพร่บน VHS ของเรื่องนี้ถือเป็นครั้งสุดท้ายที่ภาพยนตร์ฮอลลีวูดจะได้เผยแพร่ทางม้วนเทป นับตั้งแต่มีการประดิษฐ์ขึ้นในปี 1970 เทป VHS ก็ได้ครองตลาดภาพยนตร์สำหรับชมที่บ้าน แต่การเติบโตของเทคโนโลยี DVD ในช่วงปลายทศวรรษที่ 90 ก็ได้ทำให้มีการเปลี่ยนแปลงในตลาดอย่างรวดเร็ว จนกระทั่งในปี 2001 ยอดขาย DVD ก็มียอดสูงกว่า VHS และในปี 2003 การเช่า DVD นั้นก็มีจำนวนมากกว่าการเช่า VHS อย่างขาดลอย 6. การเสียชีวิตจากโรคฝีดาษครั้งสุดท้าย โรคฝีดาษหรือไข้ทรพิษในฐานะที่เป็นโรคที่อยู่มาอย่างยาวนานกินระยะเวลามากกว่า3ศตวรรษโรคฝีดาษก็ได้ฆ่าชีวิตผู้คนนับล้านตลอดประวัติศาสตร์การเผยแพร่ข้อมูลเกี่ยวกับโรคที่มากขึ้นก็ส่งผลให้ผู้คนติดเชื้อเป็นจำนวนลดลงซึ่งก็เป็นรากฐานสำหรับการพัฒนาวัคซีนในช่วงปลายศตวรรษที่ 18 ต่อมาในช่วงต้นศตวรรษที่ 20 การฉีดวัคซีนก็ทำให้จำนวนโรคลดลงเป็นอย่างมากจนสามารถมีความหวังที่จะกำจัดให้หายขาดได้ในช่วงทศวรรษที่ 1950 และ 1960 ความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีและเทคนิคการแพทย์ได้ช่วยอำนวยความสะดวกในการฉีดวัคซีนจำนวนมากทั่วโลกการระบาดของโรคฝีดาษตามธรรมชาติครั้งสุดท้ายเกิดขึ้นในปี 1975 ในอินเดียและในปี 1977 ในโซมาเลียแต่การเสียชีวิตครั้งสุดท้ายจากโรคร้ายนี้เกิดขึ้นในปี 1978 เมื่อเจเน็ต ปาร์เกอร์ได้เสียชีวิตลงตามที่นักวิจัยกล่าวว่าเธอติดเชื้อโรคฝีดาษขณะที่ทำงานเป็นช่างภาพทางการแพทย์ในอาคารที่มีห้องปฏิบัติการของเชื้อโรคนี้อยู่ 2 ปีต่อมาศูนย์ควบคุมและป้องกันโรคได้ประกาศกำจัดโรคฝีดาษอย่างเป็นทางการได้ในปี 1980 7. การมาถึงของเรือทาสครั้งสุดท้ายของสหรัฐ โคทินดาเป็นเรือทาสลำสุดท้ายที่มาถึงสหรัฐอเมริกาโดยนำชาวแอฟริกันที่เป็นทาสประมาณ110คนไปยังอลาบามาอย่างผิดกฎหมายในปี 1860 ซึ่งสภาคองเกรสได้สั่งห้ามการนำทาสเข้าสู่สหรัฐอเมริกาเมื่อ 50 ปีก่อนซึ่งเป็นการกระทำที่มีผลบังคับใช้เมื่อวันที่ 1 มกราคม ปี 1808 มาทินดา แมคเคลียถูกขนส่งบนเรือโคทินดาได้รับการระบุว่าเป็นผู้รอดชีวิตคนสุดท้ายจากการเดินทางข้ามมหาสมุทรแอตแลนติกในครั้งนั้นตามที่นักวิจัยฮันนาเดอร์กินซึ่งเป็นสมาชิกของชนเผ่ายารูบากล่าวว่าแมคเคลียมีอายุเพียง2 ขวบเท่านั้น 8. ครั้งสุดท้ายที่อัลคาทราซจะเป็นเรือนจำที่ถูกใช้งาน อัลคาทราซตั้งอยู่บนเกาะที่มีชื่อเดียวกันได้เปลี่ยนจากสถานที่ทางทหารไปเป็นเรือนจำในปี 1934 และในอีก 29 ปีต่อมาอัลคาทราซก็ได้เป็นบ้านของอาชญากรที่อันตรายที่สุดในสหรัฐอเมริกาแอลคาโปน เรือนจำแห่งนี้ถูกกล่าวขานว่าเป็นเรือนจำที่มีความปลอดภัยสูงมีความพยายามหลบหนีซ้ำแล้วซ้ำเล่าของนักโทษแต่ก็ไม่เคยประสบความสำเร็จจนกระทั่งในช่วงปลายทศวรรษที่ 1950 อัลคาทราซต้องประสบกับปัญหาทางการเงินต้องใช้เงินมหาศาลในการที่จะบำรุงรักษาและใช้งานเรือนจำต่อไปเป็นผลให้รัฐบาลตัดสินใจปิดตัวเรือนจำแห่งนี้ลงและในปี 1963 ผู้ต้องขังคนสุดท้ายจำเป็นต้องถูกย้ายออก นักโทษคนสุดท้ายจากทั้งหมด 1,576 คนที่ถูกคุมขังในเรือนจำอัลคาทราซ แฟรงค์ เวเทอร์แมน ที่ถูกตัดสินว่ามีความผิดขณะปีนขึ้นไปบนเรือที่มีการรักษาความปลอดภัยอย่างเข้มงวด โดยไม่ได้รับอนุญาต มีรายงานว่าเขาได้ออกมาพูดตอนที่ได้ออกจากเรือนจำแห่งนี้ว่าอัลคาทราซไม่เคยดีสำหรับใครเลย